สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเล็ก LAK นะก็วันนี้นะผมเนี่ยจะมาขึ้นห้างหนึ่งวันนะทุกคนกับน้องต้นกล้านะ
สวัสดีครับ
นี่น้องต้นกล้าเนี่ยหน้าไปโดนอะไรมาไม่รู้นี่น่าจะเล่นไฟแช็กนะโดนแล้วหน้าเนี่ยเหมือนจะเสียโฉมเลยนะดูดิเป็นแผลเป็นเลยอะ ก็เดี๋ยววันจันทร์นี้นะครับก็น้องต้นกล้าเนี่ยจะได้เข้าเรียนแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ทุกคนดูอีกครั้งนะก็ผมไม่ค่อยสบายนะแต่ก็ต้องมาอัพคลิปให้ท่านผู้ชมดู นี่
สวัสดีครับ
น้องต้นกล้าก็มาสวัสดีครับนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวผมจะพาน้องต้นกล้าเนี่ยปีนขึ้นไปบนห้างนะก็ห้างเนี้ยหลายๆคนมากันแล้วนะแต่ผมเนี่ยยังไม่เคยมาเลยเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองไปดูกันว่าห้างนี้จะมีอะไรกันบ้างโอเคทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ขอฝาก
กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกระจายให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับขอบคุณมากนะครับไปกันเลยทุกคน ไปเลยต้นกล้า
ไป กันเลยแล้วก็
ก็ไม่รู้ว่ามาถูกทางหรือเปล่านะทุกคนเพราะว่าห้างเนี้ยผมไม่เคยมาเลยต้นกล้าเดินดี ใส่รองเท้าก็ด้านผิดนะต้นกล้าเนี่ยต้นกล้าใส่รองเท้าให้ถูกเร็ว
น้องก็ยังไม่เจอห้าง
ไป เดี๋ยวต้นกล้าก็ได้เข้าเรียนแล้วนะทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะตัดผมให้น้องด้วย ตอนนี้ก็พาต้นกล้าเนี่ยมาดูห้างก่อนนะทุกคน
น้องก็จะเจอ
เนี่ยไฟไหม้หมดเลยอะ
ห้างแล้วอ่ะ เมื่อน้องก็เจอห้างเลย
ต้นกล้าเนี่ยก็พูดเก่งด้วยนะ แต่พูดชัดมาก เนี่ยป่า ป่ารอบๆนะทุกคน ห้างอยู่ตรงไหนอะ
ไม่รู้ว่า น้องจะเจอหรือไม่เจอ
ต้นกล้า เจอห้างไหม ก็
น้
อยู่แถวนี้ไม่ใช่หรอ
องจะไปดูข้างล่าง ข้างล่าง
ตัวนั้นไฟไหม้หมดเลยนะ เฮ้ย เจอห้างแล้ว
เจอ
เฮ้ย ใครไม่รู้นะ มีถุงอะไรอะอยู่ข้างบนอะ เขียวๆอะ ต้นกล้าใคร เหมือนว่าจะมี คนนอนอยู่นะ เหมือนลุงสมิงเลยอะ เฮ้ย เหมือนลุงสมิง ของ ฤาษีเลยนะโดน เขานอนอยู่ข้างบนอ่ะ ไหนต้นกล้าลง ลงลงลงเดี๋ยวพี่ขึ้นไปดู ลงกัน ระวังนะ โหไม่รู้ปีนได้หรือเปล่าทุกคน เหมือนว่าจะปีนขึ้นยากมาก ต้นกล้าระวังตกนะขึ้นตามอ่ะ ใครไม่รู้นะ นอนอยู่ด้านบนนะทุกคน ผมจะลองส่องดู ไม่รู้ ไม่รู้ว่าใช่สมิงคนนั้นหรือเปล่านะที่ท่านฤาษีเนี่ยได้ปล่อยเชือกไปหาลูกนะทุกคน เหมือนมากเลยอะน่าใช่นะ ตอนนี้เขาได้กลายเป็นคนแล้วนะคนเนี้ย เหมือนว่าเขาเป็นอะไรไม่รู้อยู่ดีก็หลับไปเลยอะ ก็ ผมขึ้นไม่ถูกนะไม่รู้จะขึ้นไปทางไหนเนี่ย อือ
พี่เย้ไม่จะทางขึ้น
ดูนะ
นี่ พี่เย้ นี่
อะไรต้นกล้า
ตรงนี้
ต้นกล้าปีนตามขึ้นมา
นี่ขึ้นได้
ไหน
ทางนี้
ระวังนะ
อืม ไว้
เออพ่อมันได้แหละ มันได้แหละ
อืม
ฮะ
ไม่เลย
เขาบอกว่าเขานอนนะ แล้วเขาขึ้นไปยังไงอะ ห้างนี้ผมก็ไม่เคยมาด้วยดิ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ยเหมือนเขาจะลุกแล้ว ต้นกล้า เสียงอะไรไม่รู้ด้านล่าง
罗萨
เฮ้ย เฮ้ยเขาบอกระวัง โอเคทุกคน ตอนนี้แน่นมากลงก่อนดีกว่า แต่ต้นกล้าลง โอ้ต้นกล้าปีนต้นไม้เก่งนะทุกคน ไม่ต้องกลัวน้องตกนะ เนี่ยท่าน ท่านสมิงก็อยู่ด้านบนนะ ไป เหมือนว่าเขาเนี่ยจะกลายเป็นคน แบบสนิทแล้วนะผมว่า เนี่ยทุกคน ช่วงแรกๆเนี่ย เขายังไม่เป็นคนแบบนี้เลยนะแบบ แรกๆเนี่ยเขาจะทำร้ายตลอดเลย นู่นครับ หืม เฮ้ย ตัวข้าใคร ใครวะ มันนั่นแหละมึงโจ พี่เขาบอกว่าให้ระวังตัวไว้ด้วยนะ ไม่รู้ว่าใครมา ใครต้นกะ เฮ้ย
ลองไม่ทั้งด้วยก็
อืมจ้า
เฮ้ย ใครนะผมไม่เคยเจอเลยนะ คนเนี้ย เฮ้ย ทน ท่านฤาษีมานะ เฮ้ย เหมือนท่านจะรู้ถึงความอันตรายนะทุกคน เขาเลยมาช่วยนะผมว่า แล้วมากับเด็กคนที่ผมเจอด้วย คนนี้น่าเป็นสมิงนะ เฮ้ยเขาทำอะไรวะ เขาทำอะไรไม่รู้นะ เฮ้ย ท่านฤาษีมาช่วยอ่ะ กล้าระวังนะ เหมือนมันจะกลัวท่านฤาษีจัดเลยอะทุกคน เฮ้ยเฮ้ย มันหนีไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ผมได้ยินว่าท่านฤาษีจะจับมันให้ได้นะ
เอ้ย你说不海的，那再没人来呢，我总有了。
ลุงเขาก็บอกว่าต้องระวังตัวด้วยนะ อันนี้ท่านฤาษีมาช่วยเองเลยอะ ท่านฤาษีน่าจะรู้นะว่าคนเนี่ยพลังมันเก่งกล้านะเขาเลยต้องมาปราบเองกับมือนะทุกคน ดูดิ วิ่งนู่นละ แล้วกุมารของท่านก็มาด้วยนะ เจ้ากะเดินระวังนะ โหเป็นบุญอย่างมากเลยทุกคนที่ท่านเนี่ยมาช่วยผมทันนะ ไม่งั้นเนี่ยผมอาจจะเป็นอันตรายก็ได้ แล้วก็ สมิง ที่อยู่บนห้างเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายนะ เพราะว่าเขาก็กลายเป็นคนธรรมดาแล้วไม่น่าจะไม่มีฤทธิ์อะไร ดูดิ แบบมันหนีท่านฤาษีใหญ่เลยอะ เฮ้ย ไปตั้งค่ะตั้งค่ะ ไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรท่านได้มั้งนะ ท่านเนี่ยน่าจะ เห็นใจผมนะ ผมเนี่ยก็นำผลไม้ไปถวายท่านบ่อย ท่านก็เลยมาช่วยผมครับ แบบลงมาไกลมากเลยอะไม่รู้ว่า ลงมาไวจัดเลยอะทุกคน แล้วก็เจอ เด็กที่ท่านฤาษีเนี่ยได้เลี้ยงนะ ไอคนนั้นเนี่ยไม่รู้หนีไปไหนละ สมิงตอนนั้นอะ แล้วก็ ดูว่าคนนั้นยังนอนอยู่ข้างบนห้างอยู่เลยอะ ไม่ได้ไปไหนเลย โหท่านมีแบบวิชาเก่งกล้ามากเลยนะ แบบ สมิงตนเนี้ยยังต้องกลัว นู่นนะ เฮ้ย หนีแล้ว ดูว่าคนนั้นผมว่า น่าจะไม่มีแรงนะสมิงที่กลายเป็นคนแล้วเนี่ย มันหนีไปแล้วนะ เนี่ยท่านฤาษีได้ตีมันแล้วก็มันก็หนีไปแล้วทุกคน เขาเนี่ย น่าจะโดนน้ำมนต์นะ ท่านฤาษีเนี่ย อยู่ดีก็มาช่วยผมนะทุกคน แล้วก็สมิงตนเนี้ยนอนแบบว่า ไม่มีสติอะไรเลยนะ มาละท่านมาละต้นกะ เดี๋ยวหลีกทางให้ท่านก่อนนะทุกคน นี่นะสมิงตอนนั้นก็นอนแบบไม่รู้อะไรเลย แบบท่านมาช่วยแบบทันเวลาพอดีเลยนะแล้วผมไม่รู้ด้วยว่าตรงเนี้ย มีสมิงอยู่นะทุกคน เจอครั้งแรกเลยอะ ก็ สมิงคนที่นอนบนห้างเนี่ย เคยโดนท่านฤาษีเนี่ยมัดนะแล้วก็กลายเป็นคน ไป ก็เดี๋ยวลองเดินตามไปดูกันว่าท่านเนี่ย มาอย่างไงอะทุกคน เพราะว่าไวมากเลยอะ ท่านมาช่วยแบบไกลมาก รอบที่แล้วท่านก็มาช่วยนะ ที่ไป หาลูกสมิงนะท่านเนี่ยมาช่วย ให้คนที่จับลูกสมิงเนี่ย มาปล่อยนะ เดี๋ยวผมเนี่ย ก็จะเข้าไปกราบท่านด้วยนะทุกคน ไปไป แบบท่านช่วยเรา
ใช่ว่า
ไปละ เนี่ยทุกคน ท่านเนี่ยมาช่วยเราแบบไกลมากเลยอะ เดินกลับแล้ว โอเคครับทุกคนตอนเนี้ยท่านฤาษีเนี่ยเดินทางกลับไปที่ถ้ำที่ถ้ำแล้วนะก็ ท่านเนี่ยเดินมาไกลมาก แล้วไวด้วยนะ ผมว่าท่านเนี่ย น่าจะหายตัวได้นะ ตัวกล้ามานี่ก่อน เดี๋ยว ผมว่าท่านเนี่ย น่าจะหายตัวได้นะ แล้วก็ มาช่วยสมิงที่นอนบนห้างนั้นด้วย ผมรู้สึกเหมือนว่าเขาเนี่ยเหมือนจะเป็นคนแล้วนะ แล้วแบบผมงงมากเลยอะท่านฤาษีแบบ มาช่วยไกลมาก ท่านน่าจะแบบ สงสารนะ ก็เพราะว่าผมเนี่ย ไปถวายอาหารในท่านเนี่ยบ่อยมาก โอเคทุกคน ก็ ผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยก็จะขอตัวกลับก่อน แล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นๆเนี่ยจะนำผลไม้และ น้ำแดงไปให้กุมารและท่านฤาษีด้วยนะ นี่ โอเค ต้นกล้ากลับยัง เนี่ยต้นกล้าก็อยากจะกลับละเดี๋ยววันจันทร์ก็ต้องเข้าเรียนแล้วนะต้นกล้าเนี่ย โอเคทุกคนผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยขอตัวเดินทางกลับก่อนนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอฝาก
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามให้ผู้ใหญ่ด้วยนะครับสวัสดีครับ
โอเคทุกคนผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยขอตัวเดินทางกลับก่อนนะ ก็ เดี๋ยวท่านฤาษีเนี่ยผมไม่ลืมบุญคุณแน่นอนครับทุกคนเพราะว่าท่านเนี่ยมาช่วยผมเนี่ยแบบทันเวลามากเลยนะ โอเค ก็ขอตัวเดินทางกลับกันก่อน